สำหรับประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ หลังจากการเสด็จออกปฏิบัติพระราชกรณียกิจครั้งล่าสุดของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดและทอดพระเนตรการดำเนินงานของโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาต่างๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากภาวะวิกฤตภัยแล้ง โดยการก่อสร้างระบบประปาบาดาลเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ต่างๆให้มีน้ำอุปโภคบริโภคณพื้นที่โครงการอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี โดยการเสด็จในครั้งนี้จะสังเกตเห็นได้ถึงพระพักตร์ที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ของทั้งสองพระองค์ได้อย่างชัดเจน และสำหรับอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจและยังคงได้รับการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางสำหรับงานในวันนี้ก็คือ ท่านเจ้าคุณหายไปไหนซึ่งยังคงเป็นคำถามที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายเป็นจำนวนมากยังคงค้างคาใจมาจนถึงทุกวันนี้คิดถึงเจ้าคุณพระเจ้าคุณพระหายไปไหนคุณก้อยหายไปไหนคะคิดถึงคุณก้อยจังค่ะคิดถึงเจ้าคุณพระจังช่วงนี้หายไปนานเลยนะคะ อีกทั้งนายแอนดรูว์แม็กเกเกอร์มาเชลนักวิจารณ์ราชวงศ์ไทยซึ่งเขาก็ยังคงได้เข้ามาสังเกตการณ์และกล่าวถึงเรื่องนี้ในทันทีว่า คุณก้อยอยู่ที่ไหน ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญ ที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นยังคงจับจ้องถึงแม้ว่าจะมีหลายฝ่ายและทางทีมงานของท่านเจ้าคุณได้ออกมาแถลงการถึงสถานการณ์ของท่านเจ้าคุณในขณะนี้ว่ายังคงปกติและยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่เรื่องนี้ก็คงที่จะยากที่จะหยุดการตั้งคำถามและคำวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายจนกว่าจะได้เห็นการปรากฏตัวของเธออีกครั้งซึ่งทุกคนต่างก็ยังคงมีความหวังว่าคงจะอีกไม่นานเกินรอนี้ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้หลังจากที่ได้มีการตรวจพบถึงการทุจริตจากคนใกล้ชิดของสมเด็จพระวันรัตน์เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารซึ่งมียอดมูลค่าความเสียหายที่มากกว่า190ล้านบาทและเรื่องนี้ก็ได้สร้างความตระหนกตกใจ ให้กับเหล่าพุทธศาสนิกชนผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนามิใช่น้อย อีกทั้งผู้ที่กระทำการโดยมิชอบและได้ยักยอกทรัพย์ในครั้งนี้ก็คือลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดสมเด็จพระวันรัตน์อีกทั้งเขายังได้เคยรับการแต่งตั้งเป็นไวยาวัจกรอีกด้วยและสิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือ ลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดสมเด็จพระวันรัตน์ท่านนี้มีนามสกุลมาจากตระกูลดังอีกทั้งเขายังได้เคยเป็นเจ้าหน้าที่และทำงานใกล้ชิดกับสำนักพระราชวังมาก่อนหน้านี้อีกด้วยโดยในเฟซบุ๊กของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเขาก็ได้ออกมาขยี้ และเปิดเผยถึงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนี้ ผู้ต้องหาว่าโกงเงินพระวันรัตข่าวสารงานพระพุทธศาสนาได้รายงานว่า คือนายเนย ซึ่งเป็นนามสมมุติ นามสกุลตระกูลดัง ปัจจุบันทำงานอยู่ กลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ระดับประเทศของเจ้าสัวรายใหญ่คนหนึ่ง โดยไทยรัฐได้เปิดเผยว่าสำหรับนายเนย คนทั้งภายในและภายนอกวัดทราบกันดีว่า คือนายอภิรัตน์ ชยางกูล ณ อยุธยา อดีตเจ้าหน้าที่บริหารโครงการ กองโครงการธุรกิจ2ฝ่ายโครงการพิเศษ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ พร้อมกับแฉพฤติกรรมฉ้อโกงของนายเนย โดยการแฉพฤติกรรมของนายเนยในครั้งนี้ ได้มีต้นเรื่องมาจากเพจข่าวสารงานพระพุทธศาสนา โดยได้มีการแฉถึงพฤติกรรม การยักยอกทรัพย์ครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นมาในครั้งนี้ เกิดขึ้นในช่วงที่สมเด็จพระวันรัตได้เข้ารับการรักษาอาการอาพาธที่โรงพยาบาล มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะสามารถเข้าออกห้องรักษาตัวได้อย่างสนิทใจ และหนึ่งในนั้นก็คือนายเนย แต่ภายหลังกลับพบว่า เขาได้เข้าไปดำเนินการยักยอกทรัพย์ เมื่อนายเนยได้เงินมา เขาจะไม่เก็บเป็นเงินสด แต่จะนำเงินจำนวนนี้เอาไปซื้อบ้าน ซื้อรถหรูยี่ห้อดัง รวมทั้งซื้อเพชร ทอง นาฬิกาหรู เอามาสวมใส่ จนทำให้บุคคลภายในวัดบวรด้วยกันเอง และคนรอบข้าง ต่างก็สงสัยกันว่า นายเนยนั้นนำเงินมาจากไหนมากมายขนาดนั้น อีกทั้งนายเนยยังได้ใช้กลอุบาย หลอกลวงให้สมเด็จพระวันรัตลงลายมือชื่อในใบถอนเงิน แล้วนำมาเขียนจำนวนเงินสดตามที่ตนเองต้องการอีกด้วย อีกทั้งเขายังได้ฉ้อโกงเงินจากวัดวชิรธรรมาราม ซึ่งได้รับความเสียหายเป็นจำนวนเงินที่มากถึง 80 ล้านบาทเศษ และจากวัดบวรนิเวศวิหาร โดยได้รับความเสียหายเป็นจำนวนเงินที่มากถึง 100 ล้านบาทเศษ ซึ่งรวมความเสียหายของทั้งสองวัด เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 190 ล้านบาทเศษ และหลังจากที่เรื่องนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายเป็นจำนวนมาก ต่างก็ต้องถึงกับอึ้ง และชาวเน็ตบางส่วน ต่างก็ได้เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมดังนี้ ถ้าเป็นเรื่องจริง ชั่วไม่มีที่ติเลย ถ้าไม่จริงก็ต้องขอโทษด้วย ไม่ได้รู้สึกหดหู่นะ แต่รู้สึกตลกกับขั้นตอนการเบิกเงิน ชื่อนามสกุลคนรวย ทำไมบอกไม่ได้ เวลาทำผิด ไม่แผ่วเลยทรงนี้ มีแต่คนดีๆทั้งนั้น เคสนี้ไม่ได้ช่วยให้เชื่อมั่นความเที่ยงธรรมของระบบยุติธรรมไทยอะไรขึ้นมา แต่กลับรู้สึกว่าคนในวงนี้เหมือนอยู่ในแดนสนธยา หนักเข้าไปอีก พออยากจะปลดใครที ก็หาเรื่องที เห็นต้นสังกัดหน่วยงานก็ฟันธงได้เลยว่าเป็นกลุ่มคนที่ทำให้วิชาประวัติศาสตร์ไทย อ่านแล้วสนุกสนานตื่นเต้นทุกหน้า คนดีแน่นอนใส่ชุดขาวๆแบบนี้ คนดีศรีกลาแลนด์ คนจงรักภักดีที่ขยันทำแต่เรื่องเสื่อมเสีย แค่เห็นทรงผมก็รู้ทันทีว่าเป็นคนดี เป็นข้าราชการไทยที่ดีแน่นอน ทรงผมแบบนี้ คนดีนะจ๊ะ โดยใน Facebook ของนายนพดลพรหมภาสิทธิ์เขาก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ในทันที เห็นหน้า เห็นชื่อ เห็นนามสกุลคนที่ยักยอก เงินพระแล้วไม่อยากจะเชื่อเลย ตกใจ ราชนิกูลด้วยนะคะ ทางกาชาดยิ่งกว่านี้อีก ปิดเงียบกริบ ดูประวัติแล้วตกใจว่าดูแลทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ด้วยครับ โอ้โห อยู่ในทีมบริหารดูแลทรัพย์สินด้วย ถ้าใช่ก็ตกใจอย่างมากค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นข่าวที่สำคัญ อีกทั้งนายเนยคนนี้ก็ยังเป็นบุคคล ผู้ที่ได้เคยใกล้ชิดกับทางราชสำนักไทยอีกด้วย ซึ่งในขณะนี้เขาก็ได้กลายเป็นบุคคลที่ได้ทำลายภาพลักษณ์ของทางราชสำนักไทยไปแล้ว เพราะสถานการณ์ในขณะนี้ประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก ต่างก็จับจ้อง อีกทั้งพวกเขาก็ยังได้นำเรื่องนี้เอาไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับทางราชสำนักไทยอีกด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ประชาชนชาวไทยบางส่วน ต่างก็ได้ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ให้รู้จักแยกแยะซะบ้าง เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ตัวบุคคล ไม่เกี่ยวข้องกับนามสกุล หรือองค์กรสังกัดหน่วยงานที่เขาได้เคยทำเอาไว้ และสำหรับเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป ว่าทางราชสำนักไทยนั้น จะออกมา take action ถึงเรื่องนี้อย่างไรบ้าง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้